นี่เห็นไหมมันมีแสงสีที่วัง
อ๋อ
เนี่ย
ตอนนี้อยู่หนาว่างเกาหลีพี่น้องเมืองเขาจะสวยๆอันเก่าหาไม่เจอ ราชวังเลิศเลิศ
ทำออกมาแล้วมาทำแค่นี้ นี่คนมานั่งดูเต็มเลยนะ เป็นรอบพอดีเลยไงก็ใช่ไงเป็นรอบพอดีเลยเที่ยวสายนี่ไงแสงสี
อะไรอ่ะ
ตอน LED นี่ไงตอน LED เสร็จกันสาย
ว้าว
เนี่ยคนมานั่งดูเต็มเลยเห็นปะ
ดูแล้วมันเป็นอะไรมันเป็นสีสันเหรอ
เหมือนเป็นแบบอาร์ตแสดง การแสดงไฟอย่างเงี้ย
สวยสวย อุ้ยมีคนด้วย
มันมีถึงวันที่23ไง
คนเยอะมากทุกคน
เพราะมันเป็นช่วงที่เขาแสดงเขามีอาทิตย์หนึ่งพอดีไงหมดพรุ่งนี้ ไอ้หมด23 15 ถึง 23
อันนี้คือคิงเหรอ รูปคิงเหรอแม่พี่หญิง
ไม่ใช่ เขาไล่เป็นประวัติศาสตร์มาปีๆเนี่ย เป็นประมาณนั้น โอ้ยอันนี้เป็นปีด้วย
เลิศนะ
ไล่ตั้งแต่ก่อนตั้ง
อีกไกลไหมนี่ กิโลนึงเหรอ
เนี่ยเดี๋ยวก็ถึงตรงคลองไงถ้าได้แวะอยู่
เกาหลีกี่โมง2 ทุ่มแล้วครับ นี่ไงเป็นสามมิติมันใน TikTok ไหมที่เขาเป็น เมียน เห็นไหมล่ะ เป็น 3D 4D บอก มาจากมือจ้ามา3 วันนะครับ มาหาเด็กโฮด ไปฟินครับ จังหวะนี่ เว้าอีได้เป็นพ่อเรียนไม่ได้ว่าตัวพี่น้อง ได้แล้ว มาหาเด็กโฮดไปฟินครับ จะโกงทำไมจ้าไม่ได้เงินโกงไม่ได้เงิน อะไรอ่ะ มาหาเด็กโฮสนะครับไป บริการที่ร้านฟินคลับขอนแก่นทุกวัน3 ทุ่มทุกวัน3 ทุ่มทุกวัน4 ทุ่ม มีรอบประมูล3 ทุ่ม4 ทุ่ม5 ทุ่ม6 ทุ่มตี 1ตี 2นะครับ มีรอบประมูลทั้งหมด6 รอบนะครับ แฟนพี่อยู่โซลใกล้ๆฮงแด
บิ๊กเดินไม่ไหว บิ๊กเดินไม่ไหวเหรอ
จริงๆ
เดินไหวเปล่า
ใกล้ไหม
ไม่ตรงนี้เดี๋ยวก็จะตรงคลอง
เจ็บรองเท้าไม่รองเท้ามันเจ็บขามากเลยเนี่ย มันบีบไหม ขนาดซื้อใหม่เนี่ย
ต้องกัดมันก่อนหรือเปล่า
มันไม่ได้กัดตรงข้างหน้า
อ๋อ
มันหาเรื่องเรา
หรือว่ามันเทหรือเปล่าเรายิ่งเดินแล้วมันขยับไปข้างหน้า
คิดว่า นี่คนเกาหลีหรือเปล่าคะ ใช่ครับผมเป็นคนเกาหลีครับผมพูดไทยได้นิดหน่อย พูดไทยได้นิดหน่อยเบาบริไล เอายาดมมาดมนะจ้า ยาดมผมมา จะขายที่วันที่25นะพี่ ฟินแหง <laughs> ดมโคตรดี ดมเลิศ ยาดมฟินแหง
อันข้างหน้าเนี้ย เป็นรูปปั้นพระเจ้าเซจงเป็นราชาที่คนเกาหลีเขา
คารมนับถือ
ใช่เพราะว่าเป็นคนที่เหมือนพ่อคุณรามคำแหงอ่ะ
กอบกู้
ก่อตั้งภาษาเกาหลี
อ๋อ อันนี้เป็นกลิ่นหอมนะครับเป็นกลิ่นหอมโดยเฉพาะเลย จะเป็นตราฟินแหง ซึ่งยาดมตัวนี้เราออกแบบมาให้สำหรับวัยรุ่น สำหรับวัยรุ่นที่ ชอบดมยาดมแล้วเวลาถือหนึ่งแหละไม่แก่ ถือยาดมยังไงไม่ให้มันแก่นะครับ แล้วกลิ่นเวลาเราดมในเครื่องบินหรือว่าดมในรถเนี่ยมันจะเก๋มากถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนแบบ แบรนด์แบบ สมมติเหมือนมาเราถือกระเป๋าแบรนด์เนาะ มันก็จะเก๋มีความเก๋ อันนี้เหมือนกัน ราคาไม่แพง ราคาบ่แพงพี่น้องบ่ฮอดร้อย ผมจะขายวันที่25โอเคบ่ ขาย25โอเคไหมครับ นี่นะครับ
ไม่แต่ออเดอร์เป็น
ไม่ใช่เรียกจะมาออเดอร์สินค้าอย่างของไม่ได้เปิดตัวอยู่
ไม่รู้พี่จะเอา500 500ชิ้นสั่งไว้ก่อนแล้วเนี่ยที่เพราะว่าจะเอามา
ดูสิ
เกาหลีเขาสั่งแล้ว
จะมาเอาสินค้าเราออกไปต่างประเทศ FC จะโอเคมันจะพอขายไหมนี่
ไม่รู้ก็สั่งก่อนแล้วเนาะ
สาธุเด้อขอให้ใครร่ำรวยร่ำรวยคือจังคนเกาหลีเด้อ เจ้าพ่อยังก่อนนะ
เจ้าพ่อ
พี่หญิงเจ้าพ่ออะไร
เจ้าพ่ออะไรนี่บอกเจ้าพ่ออะไร
เซจงแทวังอุ้ยจำได้ สมกับที่พูดภาษาของเขาได้ ไม่งั้นเขาไม่อนุญาตให้พูดนะเพราะเขาเป็นของภาษาใช่ไหมอ๋อเป็นคนคิดค้นภาษา
ใช่
พ่อขุนรามน่ะเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ ที่เกาหลีอ่ะ พี่เล็กจะนำเข้า500ชิ้นนะครับ คนไทยในเกาหลีรอใช้เลย
ใช่ก็ของ
คนไทยในเกาหลีรอดม
มีแล้วมีคนสั่งในเกาหลีแล้ว500ชิ้น
โอ้โห แล้วสินค้ายังไม่ได้ขายเลย อันนี้คืออะไรอะอลังการมาก
ที่คือทางเชื่อม
สินค้ายังไม่ได้ขายเลยทุกคน ฟินแหง เลือด เหนื่อยไหม ถามเขาเกาหลีดิเกาหลีเขาเดินทุกวัน เราเหนื่อยไหม
พักตรงนี้แล้วตรงริม
ไหนเขาบอกว่าให้เช่าจักรยานอะไรนะ อ่ะแล้วเขามาเก็บคืนยังไงอะพี่
เราไปจอดตรงไหนก็ได้มันเป็นแอปแล้วเขาก็จะคิดเงินตาม
หรอดีจังเลยอ่ะอยากใช้
แล้วเขาก็จะมาไล่เก็บเอง
อยากเช่า
แต่ตอนนี้เราจะถึงตรงคลองแล้วนะ นั่งพักได้เย็นๆ ถอดรองเท้าแช่น้ำได้เลยตรงนี้
จอง6กระปุกเมืองนอกจอง5กระปุกจอง10 พวกเป็นไมเกรนเป็นอะไรก็เลิศนะมันช่วยมันช่วยผ่อนคลายพวก นี้ด้วย